สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องค้นหาเหรียญอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาล้างเหรียญกันค่ะ วันนี้จะลองล้างเหรียญนะคะ จากน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็น้ำยานะคะที่ซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ น้ำยาตัวนี้ใช้ล้างเครื่องสำอางจิวเวลรี่ เออเครื่องสำอาง ใช้ล้างพวกเอ่อจิวเวลรี่นะคะ แหวนนาฬิกาอะไรพวกนี้นะคะ ก็แนะไม่แนะนำให้ล้างเหรียญนะคะ เพราะว่าเหรียญเก่าๆถ้าล้างแล้วจะเสียราคานะคะ แต่นี้เรามาลองล้างให้ดูกันว่า สำหรับคนที่เอ่อไม่ได้อยากจะขายนะคะ ก็แค่เก็บไว้นะคะ ก็ล้างได้ค่ะ นี่นะคะ วันนี้ก็จะมีเหรียญเก่านะคะ มาล้างนะคะ นี่เหรียญเบลเยียมนะคะ แล้วก็จะมีเหรียญของ เหรียญเก่าอีกเหรียญหนึ่งนะคะ ยังไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญอะไร เดี๋ยวจะมาให้ดูกันค่ะ จะล้างเหรียญอะไรกันบ้างวันนี้มาดูกันค่ะ และนี่ก็เป็นเหรียญที่เราจะล้างกันในวันนี้นะคะ มีทั้งหมดหกเหรียญนะคะ อันนี้เป็นสีก่อนจะล้างนะคะ อันนี้ เหรียญหนึ่งนี่นะคะ ค่อนข้างดำเลยนะคะ ก็อันนี้เหรียญตุนิเซีย อันนี้เหรียญฝรั่งเศสนะคะ นี่น่าจะเป็นเหรียญตุรกีนะคะ แล้วก็เบลเยียมนะคะ แล้วก็เหรียญนโปเลียนนะคะ เหรียญเก่า เราจะมาลองล้างนะคะ ด้วยนี่ค่ะ น้ำยา ล้างเหรียญ ล้างจิวเวลรี่ แล้วก็ อันนี้ค่ะ น้ำส้มสายชูมาดูกันค่ะว่า อันไหนจะล้างได้ดีกว่ากันนะคะ มาเลยค่ะ สามเหรียญนี้นะคะ เบลเยียม ตุรกี แล้วก็เหรียญนโปเลียนนะคะ หนูจะล้างด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่ น้ำส้มสายชูลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปเลยนะคะ แช่ไว้ค่ะ ว่า จะล้างดีหรือเปล่า ส้มสายชูนะคะ แช่ไว้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ส่วนอีกสามเหรียญนะคะ จะล้างด้วยน้ำยา คั่วคั่วคั่วให้ทั่วๆนะคะ ทิ้งไว้ค่ะ สามเหรียญนี้นะคะ หนูจะล้างด้วยน้ำยาโดยตรง แล้วมาดูกันค่ะเหรียญไหนจะเอี่ยมกว่ากัน มาค่ะ เรามาดูกันว่าน้ำส้มสายชูหรือว่าน้ำยาล้างจะดีกว่ากันนะ เมื่อกี้พูดผิดนะคะ เหรียญเมื่อกี้ไม่ใช่เหรียญจากประเทศตุรตุรกี เอ่อ ตุนิเซียนะคะ มาจากประเทศตุรกีนะคะ วิดีโอจะอัด ยาวเลยนะคะ จะไม่ตัดเลยนะคะ และนี่ก็คือเหรียญ ที่ อันนี้หนูจะล้างแบบเอาน้ำยามาล้างโดยตรงเลยนะคะ ล้างแบบล้างน้ำยาโดยตรงเลย ใส่แคตเติ้ลบัดแล้วก็น้ำยาหยดโดยตรงเลย จะมีล้างได้สองแบบนะคะ นี้จะมี เป็นเอาน้ำยาไปแช่ก็ได้ ไหมคะ จะแช่ก็ได้แล้วก็จะ แบบไอ้น้ำยามาใส่ใน cotton bud เลยก็ได้ นี่หนูจะเอามาในใส่มาในเหรียญเลยโดยตรงเลย จะได้รู้ไปเลยว่ามันจะดีไม่ดี หยดลงไปเลยนะคะ หยดลงไปหน้าเหรียญเลย จุ่มน้ำนิดหน่อยนะคะ ก็จะมาถูกันเลย ถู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  ดูกันว่าไหนจะออกมากออกน้อยกว่ากันนะ ดำออกมาเลยนะ อีกครั้งนะคะ ไม่แนะนำให้ล้างเหรียญเก่านะคะ ถ้าเหรียญมีราคาราคามันจะตกนะคะ อันนี้ที่หนูล้างเพราะว่าเหรียญหนูเก็บสะสมไว้นะคะ ไม่ได้คิดว่า เหรียญพวกนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะเอาไปขายต่อนะคะ ความดำออกมาในระดับหนึ่งนะคะ ออกมาระดับหนึ่งนะคะ ความดำ ค่ะ ใส่ไว้หน้าหลังนะ ชุบๆน้ำไว้หน้าหลังหน้าหลังเลย ชุบไว้นะคะ สีดำออกเลยนะคะ เห็นไหมคะ ค่อนข้างออกนะคะ แล้วมาดูเหรียญที่แช่ นี่เหรียญแช่มาประมาณสามสิบนาทีแล้วนะคะ เหรียญแช่ไว้ประมาณสามสิบนาทีแล้ว น้ำเริ่มออกเป็นสีฟ้าๆแล้วนะคะ น้ำเริ่มออกเป็นสีฟ้าๆนิดๆแล้ว ลองจับดูสิเหรียญเป็นไง ออกไหม โอ้ ออกนะคะ โอ้ยน้ำส้มสายชูเลิศกว่านะหนูว่า น้ำส้มสายชูออกดีเลยอ่ะ ดูดิเหรียญเออทิชชู่ได คัตเติ้ลบัดดำเลยอ่ะ แช่ไว้สามสิบนาทีเองนะ เริ่มเห็นหน้าเห็นตาชัดขึ้นแล้ว โอ้ยเลิศนะหนูว่า อันนี้เหรียญนโปเลียนนะคะ ปีพันแปดร้อยเท่าไหร่หนูจำไม่ได้แล้วนะ เหรียญเก่ามาก ไม่แนะนำให้ล้างนะคะ ยังยังยังบอกอยู่เหมือนเดิมนะ อันนี้ทำวิดีโอให้ดูเฉย เห็นปะเห็นหน้าเห็นอะไรชัดแล้วเมื่อกี้ยังไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ นี่ล้างเอาความดำความสกเห็นปะ แค่ต้นบัตรดำปีเลยนะคะ ใช้ได้ใช้ได้แสดงว่า <laughs> ยังไงก็น้ำส้มสายชูดีกว่านะคะ ยังแนะนำว่าน้ำส้มสายชูก็ยังดีกว่านะคะ น้ำส้มสายชูนี้ออกชัวร์ จะกัดหน้าดูเห็นไหม ดำผือหลือเลย และเหรียญ ที่เราลงน้ำยาไว้ออกไหมดูซิ มาถูถูถูดูซิ พี่ๆว่าออกไหม ออกไหม หนูว่าน้ำส้มสายชูดีกว่านะ ดูอีกเหรียญหนึ่งเดี๋ยวถูถูถูก่อน ออกไหม ไม่เท่าไหร่นะแต่น้ำส้มสายชูนี่ออกแบบว่าดำปี่เลยนะน้ำอะ เดี๋ยวให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนี่เหรียญจากน้ำส้มสายชูนะ เมื่อกี้ค่อนข้างดำเลยนะ เหรียญนี้ค่อนข้างดำเลยนะเพราะใช้น้ำส้มสายชู ดูขาวโบ๊ะเลย เห็นไหมคะเหรียญตุรกี ขาวโบ๊ะเลยเมื่อกี้ยังดำปี่อยู่เลย เหรียญนี้สวยมากเลยนะดีไซน์ ลวดลาย ทำแบบเนียนกริบเลยเหรียญเนี้ย หนูชอบมากเลยขนาดเป็นมีลายเก่าๆด้วย อีกเหรียญหนึ่งเหรียญเบลเยียม ออกไหมมาดูซิ เบลเยียมก็ออกอยู่นะโอ้โห นี่คือเหรียญจากน้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชูนี่สุดยอดจริงๆเลย เอาอะไรก็ออกหมด นี่ดู ดำเลยค่ะ เหรียญนี้ก็ดีไซน์สวยงามนะจะบอกให้ค่ะ เหรียญนี้ดีไซน์สวยงามมาก สรุปนะคะ น้ำส้มสายชูของเรา ดีที่สุด ดู ดำปี หนูให้ดูลวดลายอีกทีหนึ่ง นี่คือลวดลายอีกทีหนึ่งนะคะ เหรียญนโปเลียนนะคะนโปเลียนที่สามนะคะ เหรียญนี้เห็นไหมมันมันมีรอยเขาไปขูดเขาไปอะไรมาแล้วไงหนูเลยคิดว่าเออล้างก็ได้ไม่เป็นไรหรอก เหรียญนี้น่าเก็บไว้มากเลย จะเห็นลางๆเลยนะคะเห็นไหมลางๆนี่ข้างล่างเนี่ย พันแปดร้อยห้าสิบหก เก่ามาก เหรียญนี้เก่ามาก เหรียญนี้หนูชอบมากเป็นอันดับที่สองเลยนะ หนูชอบอีกเหรียญหนึ่งเหรียญนโปเลียนเหมือนกันแต่เป็นเหรียญทองหนูมีอยู่เหรียญหนึ่ง อันนี้เป็นเหรียญ เป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญดีบุกนะแต่สวยมากเห็นไหมคะ สรุปนะคะล้างด้วย นี่คือเหรียญนะคะหลังจากล้างแล้ว ล้างด้วย เอ่อ น้ำส้มสายชู น้ำยาไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ แต่ว่า เอาไปล้างชิวารี่น่าจะดีกว่า ไปล้างชิวารี่น่าจะดีกว่า ข้างกล่องไอเขาจะมีใบให้หนูด้วยนะ ใบที่เขียนว่าล้างอะไรได้มั่งอ่ะ หนูดูแล้วล้างล้างเหรียญได้ด้วย ก็เลยลองมาล้างดูสรุปนะคะ เอ่อ ไอ้น้ำส้มสายชูค่ะ ดีที่สุด เห็นไหม น้ำเป็นสีฟ้าเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ